อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามของผม สู่ขู่สู่คนครับ เอาเช้านี้ผมสิมาเชิญชวนอ่า เอฟ ซี แล้วก็ผู้สนใจนะครับอ่ามาเฮ็ด อ่าน้ำหยดจากจากขวดน้ำอัดลมโดยเฉพาะน้ำอัดลมใหญ่ครับนะ เอาเป็นหยังค่อยเฮ็ดก็เพราะว่าหน้าแล้งหรือหน้า อ่าหนาวนี่ครับ อากาศมันแห้ง มันแห้งครับ นะ อากาศมันแห้ง อ่า มันก็สิเฮ็ดให้ ดินนี่มันแห้งไวครับนะ เพื่อนก็สิบ่ได้ในน้ำตลอดนะครับเฮาก็เลยมาเชิญชวนนะครับ นะเฮ็ดน้ำหยดเด้อครับเด้อจากขวดน้ำเฮ็ดเต็มไปเบิดพุ่นละครับ นะ แล้วก็ผมก็สิบอกเทคนิคนะครับ บอกเทคนิคว่า อยากให้มันไหลคอยอยากให้มันไหลแห้งนี่เฮ็ดจังได นะครับเอาผมจะพามาเฮ็ดเด้อครับเด้อ เอาเบิ้งครับเบิ้ง นี่ครับเบิ้งเด้อครับเด้อนี่ครับผมปลูก บักฮวงไว้ มะละกอไว้ช่วงนั้นมัน มะละกอแพงผมก็เลย ปลูกหลายเติบครับพุ่น เต็มอยู่พุ่นครับ นี่ให้มันหยดลงสิครับเอาเบิ้งครับเบิ้ง ขั้นตอนเด้อครับเด้อ ตั้งกล้องครับ เอาบ่มีตัวซอย เอาเบิ้งครับอุปกรณ์ครับบัดนี้ อุปกรณ์มีขวดน้ำโดยเฉพาะ ได้ขวดน้ำอัดลมใหญ่หรือน้ำดื่ม นะครับน้ำดื่ม ขวดใหญ่ๆนะครับมันค่อยบ่เบิดไว้ อ่านี่ครับ อุปกรณ์อันแรก ต่อมากับคัตเตอร์ครับคัตเตอร์นะใส่ตอนใดผมสิบอก ไขควงครับไขควงแฉกนะครับเด้อ สายยางนะครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ น็อตครับน็อตนะน็อต น็อตจังได้ก็ได้นะครับ อันดับแรกครับอันดับแรกให้เฮา นะครับ เจาะฝาก่อนครับนี่ นะครับ เอาสว่านเจาะ ให้มันพอดีกับน็อตนี่ครับ นะครับหรือเอาตะปูนะครับเอาตะปูเจาะก่อน เวลาขันนี่ มันจะขันง่ายครับเบิ้งครับ นี่ เบิ้งเลยครับเด้อ นั่นง่ายป่ะครับเราก็ขันเลย นะ ตอนแรกขันให้มันจำก่อนก็เลยครับ ขันให้น็อตจำก่อน เพราะว่าอย่างบัดนี้ขันให้มันจำเพราะว่า อ่าหูมันยังแน่นอยู่น้ำสิไหลบ่ดีครับนะขันให้มันจำนะครับเสร็จแล้วก็ขันออกนะครับ ขันออกบานนี้นะครับ เฮาก็ไปใส่น้ำเบิงนะครับเฮาไปใส่น้ำเบิง นะ อ่าเฮาเอาน็อตเข่าซ้ำนี่มันไหลแห้งไหลคอยอันมันไหลแห้งให้หมุนน็อตเข่า นี่ครับ ไหลแห้งหมุนน็อตเข่าอันมันไหลหน่อยหมอบ่พอใจเขาก็คายน็อตออกนะครับ นะ เสร็จแล้วครับบ้านนี้ เขาก็มาปาดครับ นี่ มองมันมีกันอยู่หรอกครับปาดออกนะครับแต่ว่าอย่าปาดขาดด้วยครับนะ อ่าอย่าปาดขาดอ่า ขาดทั้งสิ้นแหละครับ นะเป็นน้ำกันมันนี่มันมันมีอันนี้อยู่ นะครับ นะครับ อืม ห้ามปาดขาดเพราะว่าอย่าง มันสิบ่งามนี่ครับมันเหลียซ้ำนี่ นี่ เห็นไหมครับ ยามเปิดยามเขาเปิดเอาน้ำเขากะ นี่เอาเอาบัวหดเอาบัวใส่ลงหลวดนะครับ นะ นะครับนะ แล้วก็เขาก็เอาน้ำใส่ครับน้ำใส่เต็มเลยนี่ครับเบิ่งตัวอย่าง นี่ เบิ่งตัวอย่างครับวันนี้ นี่ เอาน้ำใส่เอามัดก่อนครับลืม มัดครับมัดก่อนมัดใส่หลักครับนะมัดใส่หลัก อ่าแล้วเอาน้ำใส่นะครับ น้ำใส่เสร็จแล้วนี่ครับก็ยังผมบอกนี่เขามักซ้ำนี่บอมันหยดซ้ำนี่บอนี่เบิ้งด้วยนี่ นี่ อันเขาบ่มัก เขาคายน็อตออกครับ หูมันรูน้ำมันก็สิใหญ่ขึ้น นะครับมันก็สิไหลแห้ง อันเขามักซ้ำนี่แล้วก็เอาซ้ำนี่ หรือว่ามันยังหยดแห้งอยู่เขาก็คายเข่านะครับเขาก็หมุนเข่าหมุนน็อตเข่า นะเอาคลิปนี้คือสิ ท่านผู้ชมก็คือสินำไปใส่นะครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ